สวนน้ำรามายณะ แหล่งท่องเที่ยวผจญภัยทางน้ำชั้นนำและยอดนิยมของประเทศไทย ได้ประกาศเปิดตัวพื้นที่สำหรับเด็กแห่งใหม่ อย่าง Ramayana Kids Kingdom อย่างเป็นทางการ โดยเป็นพื้นที่สำหรับเด็กที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ด้วยจำนวนสไลเดอร์ที่มากที่สุด พร้อมมอบประสบการณ์ความสนุกครั้งใหม่ เปิดให้บริการอย่างเต็มรูปแบบแล้ววันนี้ ด้วยความที่เป็นสวนน้ำที่ดีที่สุดในประเทศไทย จากความพึงพอใจของลูกค้า การต่อเติมพื้นที่ครั้งล่าสุดนี้ จึงนับได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามอย่างต่อเนื่องของสวนน้ำในการยกระดับประสบการณ์ของลูกค้าให้ดีมากยิ่งขึ้น และนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวที่รองรับทุกกลุ่มอายุ โดยเฉพาะสำหรับครอบครัวและนักผจญภัยรุ่นเยาว์ รามายณะ คิดส์ คิงด้อม ได้รับการออกแบบให้สร้างสรรค์สำหรับเด็ก ด้วยการเพิ่มพื้นที่ใหม่ถึง 3 แห่ง ที่นี่จึงเป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับการสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัว และความสนุกสนานไร้ขีดจำกัดสำหรับเด็กทุกเพศทุกวัย
Sure. Today was the grand opening of our Ramayana Kids Kingdom area. This is a completely new project. It's more than 20 million Thai baht investment and is solely designed for the kids and families. Ramayana invests continuously in families, and we strictly believe that interaction between the member of the family and the guest by themselves is very important.
ไปนิดนึงครับ
อ๋อเบื้องต้นนะคะ อ๋อเพราะว่าทางสวนน้ำวันนี้ค่ะเราลงทุนประมาณ20ล้านบาทไทยอะค่ะเพื่อมุ่งเน้นไปที่การดูแลครอบครัวให้เป็นเหมือนอีกหนึ่งกิจกรรมของครอบครัวเป็นจุดหมายปลายทางท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของพัทยานะคะ
So first of all, our Kids Kingdom, they are designed with soft material in the floor. So everywhere kids, they can run and play, they always have soft material in the floor in order not to get hurt. Later, we have a lifeguard. We have 6 lifeguard taking care about the two areas, the two new areas, plus another 5 lifeguard taking care about the aqua play structure. So our lifeguard, they are fully committed in following kids. And we also usually have extra lifeguard team available in case somebody come with disabilities. Our areas, they are disability friendly, and our lifeguards, they are willing to take care about the disabled kids in order to have a wonderful day.
ระบบความการรักษาความปลอดภัยอะค่ะ เบื้องต้นพื้นที่ทั้งหมดของ Kids Area ทำมาจาก Soft Material นะคะ ดังนั้นเด็กๆสามารถวิ่งได้โดยที่ไม่เป็นอันตรายเลย เราระบุทั้ง 6 lifeguard สำหรับพื้นที่ใหม่นะคะ เพื่อดูแลน้องๆอย่างเต็มที่ รวมถึงอีก 5 lifeguard สำหรับพื้นที่เดิมที่เป็นหนุมาน Splash และเรามีการตั้งไว้แล้วค่ะว่าจะเพิ่ม 3 lifeguard พิเศษ ถ้ามีสำหรับผู้พิการ เพราะว่าในส่วนของ Kids Area เราเป็นผู้พิการฟรีสามารถใช้งานได้ปกติทุก slope เราทดสอบแล้วนะคะสำหรับ wheelchair Our concept
The theming of the Kids Kingdom follow, as the rest of the water park, the Ramakien history. We add 5 new mascots, always related to the Ramakien history, but for us it's very important pay respect to the Thai heritage about the Ramakien history. So we have this beautiful mascot, but we always play with maximum respect.
องค์ประกอบส่วนสำคัญนะคะส่วนมากจะเป็นขององค์ประกอบของรามเกียรติ์นะคะ เราส่วนมากเราจะใช้เพกับมาสคอตองค์ประกอบสุวรรณมัจฉาหรือว่าหนุมาน แต่ทั้งหมดทั้งมวลในการสร้างขึ้นนะคะจะขึ้นอยู่ภายใต้ความเคารพของทางไทยด้วยอะค่ะ ดังนั้นฝรั่งเขาจะไม่ค่อยเข้าใจ ซึ่งจะมีคนไทยเข้ามาเกี่ยวในทุกๆการออกแบบพื้นที่อยู่แล้วค่ะ
Our water park is not focusing only on water slide. For us, it's extremely important to offer to our guests natural shade. As you can see, we have very strong vegetation. 80% of our water park is shaded, and we have a storytelling. So our thematization is designed in a way that you will have an experience like an adventure inside our water park.
คือจุดเด่นของเราค่ะจะสร้างตามความต้องการของลูกค้าอยู่แล้วค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วจะเป็นอย่างที่เห็นนะคะจะมีเฉดทั้งหมดทุกอย่างจะอยู่ภายใต้ร่มหมด เพราะว่าเรารู้ว่าคนไทยไม่ชอบแดดอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นรวมถึงพอเข้ามาค่ะ สิ่งที่อยากจะสื่อออกไปให้เห็นจะเป็นเรื่องของการผจญภัยของทีมงานมากกว่านะของเด็กๆอะค่ะที่เข้ามาผจญภัยในพื้นที่ของเราไม่ใช่ว่าทุกอย่างมีเรื่องราวมี storytelling อะค่ะไม่ใช่เข้ามาแล้วเจอแค่เครื่องเล่นแล้วก็เล่นแค่นั้นมันไม่ได้รับประสบการณ์กลับไป
Definitely. Now Songkran is coming, so we have a package designed for families. So depending the number of guests you are, you can have special price or very convenient prices. So please, if you want to check our webpage, you will find all the information there, and you will definitely find also the best package for you.
ใช่ค่ะพอดีว่าสงกรานต์แล้วก็เด็กๆปิดเทอมด้วยค่ะ จริงๆสามารถเช็คโปรโมชั่นทั้งหมดได้จากเว็บไซต์ของเรานะคะ แต่ที่ตอนนี้ค่ะจะเป็น Family Package นะคะ ขึ้นอยู่กับจำนวนของผู้ที่เข้าชมเลยค่ะ สามารถติดต่อขอราคาได้ทางเว็บไซต์ได้ตามปกติเลยนะคะ